Welcome to Sky's Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับบอนสีให้มากขึ้นนะคะ กับพี่ษาค่ะ ที่สวนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ พี่ษาค่ะหนูขอถามเรื่องอ่าต่อไปเรื่องลูกไม้
ค่ะ
นะคะอ่าเดี๋ยวนี้หนูก็จะเห็นแบบลูกไม้เยอะมาก ซึ่งหนูก็ไม่เข้าใจหรอกคำว่าลูกไม้ ขอให้พี่ษาอธิบายเรื่องคำว่าลูกไม้ให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่ามันมีลูกไม้แบบราคาแบบหนูเห็นสามร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยตามแบบอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรสำหรับลูกไม้เนี่ย
ค่ะ สำหรับลูกไม้ก็จะคือเกิดจาก
ค่ะ
เกิดจากการผสมเมล็ด
ค่ะ
การผสมเมล็ดแล้วออกมาเป็นฝักตัวใหม่
ค่ะ
ก็คือพอฝักแตกออกมาปุ๊บ ก็จะกลายเป็นเมล็ดแล้วเรามาเพาะ เมล็ดจะเหมือนเมล็ดผักชีที่จะเป็นต้นเล็กๆอ่ะ เหมือนงา
เล็กๆอ่าเหมือนงา
เหมือนงา เออเหมือนเหมือนเมล็ดงา จะเล็กมากแล้วเราก็เอามาเพาะ
ค่ะ
พอเรามาเพาะปุ๊บ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
แบบนี้อ่า
ก็จะกลายมาเป็นลูกไม้
เล็กๆแบบนี้
ซึ่งเราจะไม่รู้ด้วยว่ามันจะเป็นสีอะไร ก็คือว่าแล้วแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของต้นต้นนั้น
ที่เราผสม
ใช่ แบบนี้นะคะ คือพอมีฝักแล้ว
อ๋อดอก อันนี้คือมีฝักแล้วเหรอคะอันนี้คือเรา
แล้วก็เอาเมล็ดมาเหรอครับ
ใช่อ่ะนี่นี่
ผสมเรียบร้อยแล้ว
นี่คือรอผสม
อ๋อรอผสม
ใช่ค่ะ ก็คือตรงนี้ก็จะป่อง ถ้าตรงนี้ป่องเมื่อไหร่ก็คือว่าเหมือนผู้หญิงท้องอ่ะ
อ่า
ใช่ พอท้องป่องปุ๊บนั่นก็คือ แล้วพอเราดมใกล้ๆตรงนี้จะมีกลิ่น จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
ค่ะ
ใช่ เราจะต้องเอาไปผสมประมาณสองทุ่ม หรือว่าบางคนก็หกโมง ตั้งแต่หกโมงเย็น การผสมเกสรเนี่ย เราจะต้องผสมเฉพาะกลางคืนค่ะ เพราะว่ากลางคืนจะมีกลิ่น กลิ่น กลิ่นหอมของเกสรตัวเมียออกมา
ค่ะ
เมื่อมีกลิ่นหอมปุ๊บ เป็นเวลาที่เราจะผสมได้
เกสรตัวผู้อยู่ตรงไหนคะ
เกสรตัวผู้จะอยู่ด้านบนตัวนี้
ด้านบนคือเกสรตัวผู้
ใช่ค่ะ
เอาอันอื่นมาผสมแทนก็ได้
ก็ได้ แต่เราจะต้องมีบอนสีที่เยอะ เยอะมากจนเราสามารถที่จะเก็บเกสรเอาไว้ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างบ้านๆเรา เราไม่มี เราก็จะมีแค่ต้นเดียว เราก็สามารถผสมได้
อืมผสมด้วยตัวของเขาเองก็ได้อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ผสมได้ค่ะ แต่ต้องใช้เวลาสองวัน
สองวัน
สองวัน วันแรก
อ๋อ
วันแรกเกสรตัวเมียจะบานก่อน
ค่ะ
จะพร้อมผสม แต่ตัวผู้จะยังไม่ออก
ค่ะ
วัน วัน วันที่สองตัวผู้ออก ที่มันจะเป็นแบบเหมือนละออง
ค่ะเป็นฝุ่นฝุ่นใช่ไหม
เหมือนละออง ใช่เป็นฝุ่นฝุ่น
อ๋อ
เราก็เลยต้องใช้เวลาสองวันเพราะเขาบานคนละคนละครั้งกัน
สองวันใช่จะบานไม่พร้อมกัน
อ๋อ
เราก็จะเก็บเกสรจากข้างบน
ค่ะ
มาผสมเหมือนแคนตัสเนาะ ที่เขา
ค่ะ
อ่
ผสมกันเอาเกสร
อ่าใช่
า
มาใช่ เราก็จะมาถูตรงเกสรด้านล่าง
ค่ะพอเสร็จแล้วจะเป็นยังไงคะ
เราก็จะ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ นี่คือเกสรที่ผสมติดแล้วนะคะ ก็จะเป็นเม็ดๆนี่คือรอแตกอย่างเดียว แล้วเราจะรู้ว่าเกสรเราจะผสมติดหรือไม่ติดเราให้ดูที่ก้าน ถ้าเจ็ดวันก้านตัวนี้ยังไม่เหี่ยว ก็คือว่าเราผสมเกสรติดแล้ว แต่อัตราการติดเนี่ยจะยากมาก
อ๋อ น้อยมาก
อย่างห้าต้นที่สวนพี่น่ะ บางครั้งก็ไม่ติดเลย
อ่า
จะติดต้นที่หก
อ่า
ติดต้นที่เจ็ด บางครั้งผสมสิบต้น
อืม
พี่ติดสามต้น
อืม
อืมนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าควรมีไว้หลายต้น
ควรมีไว้หลายต้น
ตลอด
แล้วก็ถ้าออกมาเป็นลูกไม้ ถ้าโตขึ้นราคาเขาถึงแพง
มันไม่ใช่ว่าพอออกมาปุ๊บได้ราคาเลยไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะ แล้วเราต้องเลี้ยงอีก เลี้ยงอีกประมาณหกเดือน เราถึงจำหน่ายได้ตั้งแต่การผสมเกสร
อ๋อ อ๋อ เพราะมันเป็นเมล็ดด้วยกว่ามันจะโต
เป็นเมล็ดด้วย
กว่าจะกัดสี กว่าจะอะไรให้เราเห็นฟอร์มใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเออเกสรเนี่ยมันสามารถเก็บได้ไหมคะพี่สา
ค่ะ เกสรตัวผู้เราสามารถเก็บเอาไว้ได้สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ที่จะผสมติด
ฝ้ายเห็นเขาบอกว่าเอาไปแช่ตู้เย็น
ใช่ค่ะ
ได้แค่สิบห้าวันแค่นั้น
สิบห้าวันคือเต็มที่
อ่า
ใช่ค่ะ ถ้า ถ้านอกจากนั้นก็คือว่าเหมือนไม่ ไม่สมบูรณ์แล้ว
อ๋อ
มัน มันมันไม่สมควรที่จะมาเก็บเอาไว้แล้วก็คือไม่มีคุณภาพแล้วเหมือนเสื่อมไปแล้ว
โอเค อ๋อโอ้ยนี่เป็นความรู้ใหม่เลยสำหรับฝ้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่า อ่า ไปดูเพาะเมล็ดกันนะคะ อ่าป้า
นี่ค่ะ เวลาที่เราเพาะเมล็ด เราจะมีถาด
ถาด
ตรงนู้น
อ่า ถาดดำ
จะเป็นถาดดำตัวนี้ เวลาที่เราเพาะเมล็ด เราก็จะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ เหมือน เหมือน เหมือนผักอะไรสักอย่าง ผักสวนครัวเลยอะค่ะ
ใช่ มันผักสวนครัว
แล้วถาดเนี่ยค่ะ วัสดุที่เอาไว้เพาะคืออะไรคะพี่สา
ก็อย่างที่บ้านพี่ พี่จะใช้ใบก้ามปูหมักร่อนละเอียด
ค่ะ
แล้วก็จะมีดิน
ค่ะ
ดิน ดินร่อนก็คือดินบ้านๆเราทั่วไป
แต่เอามาร่อน
เอามาร่อน เอาไปตากแดด ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อรา
ค่ะ
ฆ่าแมลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาไปปลูก การปลูกก็ปลูกโรยห่างๆ ห่าง
ค่ะ ก็คือไม่ให้แน่นกระจุกกันอย่างนั้นเนาะ
ๆไม่ให้แน่นค่ะ
ค่ะ พอหลังจากที่อยู่ในถาดนั้นแล้ว แล้วเมื่อไหร่เราจะแบบเออสักกี่วันคะ เราจะต้องเอามาแยกใส่ถาดหลุม
ถ้า ถ้าอย่างที่บ้านพี่ก็คือว่าจะให้ขึ้นห้าใบ
อ๋อ อ่ะดูซิห้าใบ
ใช่ ห้าใบ
ถึงแยก
ถึงแยก เพราะว่าถ้าเราไปใส่ข้างในถาดรวมปุ๋ยจะไม่พอ จะทำให้หยุดการเจริญเติบโต ก็คือว่าก็จะ จะอยู่อยู่แค่นั้น ก็จะอยู่แค่สองใบ
อ่า
สามใบก็คือว่าน้องก็จะไม่โตแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
พวกตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลย
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยค่ะ เพียงแค่รดน้ำอย่างเดียว
แต่ว่าเราเอามาอบควบแน่นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเราต้องใช้ความร้อนอย่างเดียว
โอเค โอเค อบควบแน่นใช้เวลาทั้งหมดกี่วันคะที่จะเอาออกมาจากไอเนี้ยได้
จ้ะ
ตู้อบ
แบบนั้นก็ประมาณสามเดือน
อันนั้นอยู่ในถาดนั้นสามเดือน
อันนี้ในถาดนี้คือ
สามเดือนเป็นเมล็ด
สามเดือน
อ๋อ ตั้งแต่เมล็ดอยู่ในถาดนั้นสามเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยมาย้ายย้ายมาใส่ถาดหลุม
ใช่
อีกกี่เดือนคะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
อีกเดือนหนึ่ง กลายเป็นว่าอยู่ในตู้เนี้ยสี่เดือน
สี่เดือน
แล้วถึงจะไปอยู่ในกระถางเดี๋ยวไปดู
ในจะย้ายมาใส่กระถางแบบนี้
โอ้โห
เราก็จะย้ายมาใส่กระถางปุ๋ยเขาจะได้เพียงพอ
อ๋อ อันนี้เราถึงเริ่มใส่ออสโมโคสถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
เพราะว่าถ้ายังไม่มีราก รากยังไม่แข็งแรง เราจะไม่ใส่ปุ๋ยอะไรเลย
โอเค
จ้ะ รดน้ำอย่างเดียว
ค่ะโอเค
ค่ะ
นี่ลูกค้าก็เหมา
นี่เหมาไปแล้วทั้งตู้อือหื
เหมาแล้วครับสองตู้
เหมา
อ ปังปุริเย่มากค่ะ อันนี้คือมีเจ้าของหมดแล้ว
อันนี้อัน
มีเจ้าของหมดแล้วค่ะ
อันนี้คือเขาเหมาไปโดยที่เขารู้ไหมครับว่าจะเป็นต้นอะไรหรือยังไงหรือว่า
ไม่รู้ค่ะ
โอ
ไปเป็น้ลูกไม้เหมือนกัน
เขา
คือเราขายในนามลูกไม้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่แต่ว่าที่เขาทำไมเขาถึงกล้าเหมา
อ๋อ อ่า เรามาพูดกันก่อน
เพราะว่าบางครั้งบางต้นมันออกมาปุ๊บไม้มันจะกลายเป็นไม้ด่าง
อ๋อ มันมีไม้ด่างด้วย
มันจะกลายเป็นไม้ด่างโดยที่ไม่ต้องมีชื่อก็ได้ ก็คือขอให้กลายเป็นไม้ด่าง
ลูกไม้ด่าง ถูกไหมคะอ๋อ
ใช่ ราคาก็จะอีกแบบหนึ่ง
อ่ามาดูซิโอ้ มีอีกค่ะ ว้าว อันนี้สวยจังเลย
ค่ะ
น่ารักมากเล็กๆตะมุตะมิอย่างนี้แล้วอยู่รวมกันเหมือนทุ่งหญ้าอะไรไม่รู้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น่ารักมาก อันนี้คือเป็นลูกไม้หรือว่ามีชื่อคะ
ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ที่มีชื่อ
มีชื่อแล้ว
จะเป็น จะเป็นลูกไม้ด้วย แล้วก็มีชื่อด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่
อ่ะ พี่ พี่ พี่สาแนะนำหน่อยค่ะ ไอ้พวกนี้ขายหรือเปล่าคะ
ตัวนี้ก็
ขาย
ต้องเก็บ ต้องเก็บเอาไว้
อ๋อตัว
ต้องเก็บเอาไว้เพื่อ เพื่อ เออ มันจะได้อัพอัพ
ดูฟอร์ม
อัพราคา
อ๋
เพราะว่าบางตัวถ้ามันเล็กเกินไป
อ
มันก็จะกลายเป็นไม้ด่าง ใช่ เราก็ต้องขึ้น
อ๋อ
ขึ้น ขึ้นอีก เราจะไม่ขายทั้งหมด
เอาไว้ดูฟอร์มก่อนถูกไหมคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็แบ่งขายได้หรือว่าตู้นี้ไม่แบ่งขาย
ตู้ ตู้นี้ยังไม่แบ่งขายค่ะ
อ๋อตู้นี้คือไม่แบ่งขาย แต่สวยมาก
ใช่
ไฟชอบต้นนั้น สวย
<chuckles> เป็นไม้ด่าง บางครั้งก็จะ
อ๋อแบบนั้นก็เรียกด่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็น เป็นแบบว่ากัดสีเป็นเม็ดๆชมพู
อ๋อ สวยมาก สวยมากๆค่ะ
อย่างต้นนี้ก็จะเป็นไทยนิยม
เหมือน เหมือนสตรอเบอรี่เลย
ใช่ค่ะ
คือถ้าหนูอะไม่รู้อะ หนูก็จะคิดว่ามันคือสตรอเบอรี่
ใช่ เรา เราก็จะต้องรอดูฟอร์มมัน เพราะว่าเนี่ยลูกไม้เมล็ดพอออกมาก็คือจะเขียวแบบนี้ทุกต้น
อ่าใช่ใช่อ๋อ
เราถึงจะต้องเลี้ยงเอาไว้ เลี้ยงเอาไว้ดูก่อนว่าโตขึ้นีมันจะเป็นอะไร
เพื่อให้เขาส อ๋อ
ตัวนี้
คือตอนเด็กๆอ่ะ จะเป็นสีเขียวหมดเลย
เขียวทั้งหมดทุกต้น เราจะดูไม่ออก
อืม
ใช่
ต้องรอสักประมาณหกเดือนถึงจะพอเห็น
ใช่
ลวดลายว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะถ้าออกมาตั้งแต่แบเบาะเรา
สวยมากค่ะ
เราจะไม่รู้เลย
แล้วแล้วอันอันนี้มีชื่อหรือยังครับ
โอเค
ตัวนี้เหรอคะ
ครับใช่
ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมีชื่อแล้วค่ะ แต่ว่ามันจะมีอีกหลายเหลือง มันจะต้องรอกัดสีอีก
โอ้ มีหลายเหลืองอีก
คงมีหลายเหลือง
รู้สึกว่าเขาสดใสมากเลย <chuckles>
บอนสีนี่เป็นอะไรที่น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ค่ะ จะไม่ไม่เหมือนไม้ด่างที่แบบจะมีตัวเดียว
อ่า อ่าใช่ อ่า อ่าอ่า
จะเล่นตัวเดียว
อ่า
แต่บอนสีมันถึงไม่มีคำว่าจบสิ้น
อ่า ใช่ค่ะอ่า
ค่ะ เพราะว่า
แล้วในตู้นี้อะค่ะพี่สา
ในตู้นี้ก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์ทั้งหมด
แม่พันธุ์ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เป็นลูกไม้เหรอคะ หรือยังไงบ้าง
เป็นลูกไม้ทั้งหมด
ลูกไม้ทั้งหมด
เอาไว้แม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าอย่างต้นไหนที่มันเคยมีดอกมาแล้ว
ค่ะ
มันก็จะออกเป็นดอกอย่างเดียว
อ๋อ
มันก็จะไม่มีใบ เพราะว่าแกนกลางของมันอะที่ที่พี่ให้ดูตั้งแต่รอบแรกตรงนี้ใบแรกอะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เขาจะเปลี่ยนจากออกออกจากใบกลายมาเป็นดอกอย่างเดียวใช่
อ่า อ่าค่ะ
ราคาแม่พันธุ์ถึงสูง
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะขายได้เลย
อ๋อ เพราะว่าเขาจะไม่มีใบและเขาจะออกแต่ดอกอย่างเดียวเลย
จะออกแต่ดอกอย่างเดียว
ก็คือผสมได้ตลอดตลอดตลอดอย่างนั้นโห
ตลอด ตลอดไปเลยค่ะ
นั่นคือสำหรับไซส์แม่พันธุ์ที่เขาเรียก
ใช่
คือฝ้ายอะคิดว่าคำว่าไซส์แม่พันธุ์อะก็คือแค่ใหญ่อย่างเดียวไม่ใช่
ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ค่ะเป็น
แต่คือความเป็นบอนสีคือจากใบจะกลายเป็นดอกแทน
เป็นดอกอย่างเดียว
โห
จะไม่ออกใบ
เท่มาก
<chuckles>
อ๋อ โอเค อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของฝ้ายเลยอะค่ะ สำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ไซส์แม่พันธุ์ของบอนสี นี่คืออะไรคะพี่สา
ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กาบค่ะ
สวยมาก
เป็นไม้กาบความน่ารัก
สวยสุดๆ เป็นลูกไม้ไม้กาบ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้จากเมื่อก่อนก็เป็นไม้กาบเหมือนกัน แต่ตอนนี้แผงไม่มีกาบ <chuckles>
อ่า ไม่มีกาบแล้ว การว่าแผลงคือมันกลายถูกไหมคะ
ใช่
ในภาษาบอนสีเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ภาษาบอนสีเขาจะเรียกว่าแผลง
มันแผลง
แผลง
โอเคค่ะ อ่า ทีนี้พี่สามีเทคนิคในการเลือกลูกไม้ยังไงบ้างคะ สำหรับ เอ่อ อยากจะแนะนำ เอ่อ มือใหม่อะ อย่างฝ้ายอย่างเงี้ยเวลาฝ้ายอยากจะซื้อลูกไม้
อืม
คือฝ้ายก็เห็นทั่วไปแหละ ฝ้ายสามารถซื้อได้ไหม หรือฝ้ายควรเลือกจากที่ไหนอะไรยังไงคะพี่สา มีเทคนิคไหม
ก็ ถ้าอย่างเทคนิคการเลือกแบบแบบนี้ก็คือว่าแล้วแต่ใจของเรา
ค่ะ
ใช่ อย่างผู้ชายเขาจะชอบเล่นสีเขียว
อ่า
อย่างผู้หญิงเราเอาสีเขียวให้เขาก็ไม่เอา
ชอบ ก็ไม่เอาใช่ใช่
เขาก็จะชอบสีแดงๆ
แดงแดงชมพูชมพ
ใชู่ค่ะ แบบนี้ก็คือว่ามันแล้วแต่สไตล์ของใคร
ค่ะ
ที่เขาจะเลือก
ค่ะ
แต่แต่ถ้าอย่างผู้หญิง พี่ก็จะบอกว่าเออให้เอาสีชมพูนะ ตัวนี้จะเป็นเลอะๆ
อ่า
คือหนึ่งใบเนี่ยจะมีทั้งเขียวแดงใช่แล้วก็มีด่าง
เขียวแดงขาว มีขาวมานี้ เออด่าง อ๋อ อย่างนี้ก็คือด่างอ๋อ
ใช่ ก็จะมีด่างนิดนึงค่ะนี่สำหรับผู้หญิงที่เขาชอบค่ะ
อ๋อ โอเค โอเคค่ะ
ถ้าอย่างผู้ชายหน่อยอ่ะก็จะชอบ
เป็นอย่างนั้นเลย
สายสะสม สายสะสมปุ๊บตัวนี้คือเพชรมณฑล
เพชรมณฑล
ค่ะ
อืมสวยมากค่ะ
ก็ จ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นวังทอง บางคนก็จะชอบแบบสายกระดูกเข้มๆตัวนี้คือเป็นกระดูก๋ดำ
อ อสีดำอืม
ใช่ค่ะแล้วแล้วแต่คนจะชอบค่ะ
อื
บางคนก็ชอบกระดูกดำ
ม ซึ่งตู้นี้ก็ไม่ขาย
ขายไม่ได้ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ขายไม่ได้เพราะเป็นแม่พันธุ์ โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วคือฝ้ายก็สามารถซื้อลูกไม้ได้จากทุกที่เลย ไม่มีแบบว่าฝ้ายควรจะไปเลือกซื้อจากไหนอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้หมด
ค่ะ เอ่อ สำหรับ สำหรับการเลือกซื้อลูกไม้นะคะถ้าจะให้ดีเลย
ค่ะ
เราขอเป็นแนะนำสวนที่ ที่แบบว่าขึ้นชื่อของ
มีชื่อ
ใช่
อ่า เพราะว่า
เอ่อ เพราะว่าเป็นบอนสีที่เขาคัดคุณภาพ ก็คือว่าก้านแข็งแรง
ค่ะ
ใบหนา
ค่ะ
ใบหนา ใบแข็งแรง
ค่ะ
ก้านแข็งแรง
ค่ะ
มันเหมาะกับการที่เราจะเอามาขยายพันธุ์ต่อ
อ่า
ค่ะ เพราะว่าบอนสี ถ้าเราจะดูยังไงที่เราจะเอามาขยายพันธุ์ต่อปุ๊บ ตามปกตินะคะ อย่างเวลาเรามีตู้แบบนี้ ถ้าเราเปิดตู้มาปุ๊บ
ค่ะ
บอนสีคอจะตก
อ๋อใช
จับแบบนี้
่
คอจะตก แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าเราควรจะเลือกแบบไหน เอามาทำไซแม่พันธุ์ เปิดปุ๊บคือคอยังตั้งอยู่
มันมีเวลาไหมคะจริงๆแล้วว่าว่าเปิดตู้ประมาณเท่าไหร่คอตกได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายเย็น
ต้องอยู่ให้ได้
ใช่ ก็คือว่าถ้าอย่างไม่แข็งแรงคือเปิดปุ๊บยังไงก็ตก
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ แต่ถ้าจะให้ดีถึงจะให้ดีก็คือปุ๊บเราเปิดปุ๊บเราดูเลยว่าต้นไหนที่คอตั้งนานที่สุด
อ่า
แต่มันก็จะเป็นทุกต้นที่คออ่อนนิดนึง แต่เราจะดูว่าตัวไหนที่ตั้งคอได้เร็วที่สุด
อ่า
ก็คือว่ามันเกิดจากการปรับสภาพอากาศข้างในตู้นอกตู้
อ่า อืมค่ะ
ค่ะจะจะทำให้บอนสีคอตก
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการเลือกแม่พันธุ์เนาะ หรือว่าการเลือกบอนสีเหอะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบอนสีในตู้ ถ้าเปิดแล้ว ใช้ระยะเวลาหน่อยแล้ว แล้วคอไม่ตก อันนั้นก็เราก็จับมาเลย เพราะว่ามันมันโอเค
จับมาเลยค่ะ
มันแข็งแรง
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ทีนี้การขายบ้างแล้วนะคะ พี่สานะคะ
<chuckles>
มีจำหน่ายไหมคะ
จ้ะ
ช่วงนี้สำหรับบอนสีของพี่สาเนี่ย
ช่วงนี้บอนสีที่สวนไม่มีแล้วค่ะ เพราะลูกค้าสั่งจองกันมาแบบว่ากระหน่ำมาก
ไม่ได้โม้นะคะเนี่ย อ่ะ แพนก่อนนะคะ ทั้งเนี่ยหมดเนี่ย
ไม่ได้โม้นะคะ <chuckles>
คือจองหมดแล้วนะคะ สามตู้นี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือไม่มีของ อ่ะ แล้วดูค่ะ ไม่รู้จะกี่กระถางเนี่ย แต่เขาคือจองกันหมดแล้วทั้งสามตู้นั้นนะคะ
จอง จองล่วงหน้า
จองล่วงหน้าคือเรามาเราก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้
ไม่ได้ค่ะ
คือ คือมา คือมาชมได้ แต่ว่า
มาชมได้
ไม่มีของที่จะขาย
ใช่ค่ะ
อ่า
ถ้า ถ้ามีก็จะเป็นลูกไม้ตัวนี้นะคะ ก็คือว่าให้เราไปลุ้นเอา
อ่า เดี๋ยวนะ อ่า มาดูกันนะคะ
อ่า
อ่า อ่า นี่ถ่ายลงมาข้างล่าง
ให้ให้เราไปลุ้นเอาว่าจะเป็นสีอะไร
อืมค่ะ
อ่า ก็จะเหลือประมาณ
เหลือตู้นี้แค่ตรงนี้ ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมี
ใช่ค่ะ
เอ่อ ตัวใบไผ่เนาะ
จะเป็นใบไผ่
ใบไผ่กับพวกนี้
แล้วก็เป็นลูกไม้ ลูกไม้รอกัดสี
อ่าค่ะ
นี่คือใบไผ่ที่เริ่มติดสีแดงแล้วใช่ไหมครับคุณ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้คือกัดสีเขาจะเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะ จะมีกับสีแดงกับสีม่วง
แล้ว แล้วด้านหน้าก็จะมีขายพวกเออเป็นบอนไทย
เป็นบอนไทยบอนใต้
บอนบ้าน บอนใต้
บอนบ้านบอนเก่า
เพราะว่าเขามาเอาหมดแล้วเนาะมันก็จะเหลือไม่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเปิดสวนแค่เดือนเดียว
หมดเลย
บอนหมดสวน ใช่
อ๋อจะเปิดอีกตอนไหนคะ
ก็ตอนนี้ก็เปิดเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าจะไม่มีบอนให้ลูกค้า
ไม่มี
ก็ลูกค้าต้องโทรมาถามก่อนว่าต้องการบอนตัวไหน
อ่า
ใช่ เราก็จะถามเขาไปว่าต้องการแบบไหน
ค่ะ
ต้องการลูกไม้หรือว่าบอนโบราณ
ค่ะโอเค
แต่ตอนนี้พี่ก็ไม่มีให้เลือกแล้วค่ะ <laughs> หมดจริงๆ
<laughs> อ่าแล้ว แล้วฝ้ายกับเพื่อนๆนะคะจะสามารถติดต่อนะคะพี่สาได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
ค่ะ
รักกันเมื่อยังหายใจค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็สังวรนักรบนะคะ
จะขึ้น Facebook นะคะของพี่สาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เนี่ยค่ะตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ก็คือตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
อำเภอหนองบุญนาค
ค่ะ
ค่ะ
โอเคสามารถมาเลือกชมได้เนาะถ้าอยากมาเลือกชมส่งออนไลน์ไหมคะส่งส่งไหมหรือว่าไม่ส่ง
ใช่ค่ะ ก็ส่งค่ะ
ส่งได้ใช่ไหมคะโอเคใครสนใจ
ใช่ค่ะ ถ้ามีของก็ส่ง <laughs> ค่ะ
เอาถ้ามีของแต่ไม่มีของ โอเคถ้ามีของพี่สาเขาก็จะส่งนะคะ
ส่งให้ได้
แล้วก็ไปค่อยแชทถามเอาใน Facebook กันนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่สามากนะคะสำหรับแบบเทคนิคดีๆวันนี้นะคะว่าไฟก็มือใหม่มากเลยสำหรับบอนโบราณแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จ๋ามากๆเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ แล้วก็แนะนำบอนสีต่างๆนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถทัก Facebook ของพี่สาได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ มีอะไรสอบถามก็สามารถแชทถามได้นะคะ ส่วนที่อยู่นะคะก็คือสวนสังวรบอนสีนะคะ หนองหัวแรดจังหวัดนครราชสีมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ